สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็น EP 2 ช่วงบ่ายนะ มาพบกับช่องเกษตรอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ภารกิจช่วงบ่ายนะ เราจะไปส่งพี่เอฟกันไปกับ ชื่อหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ใบบัว
ใบบัวอะไร ใบบัวอะไรจ๊ะ
ใบบัวจะ งอจอ
ใบบัวจันทโมโสจำชื่อตัวเองได้แล้ว อันนี้นะ เดี๋ยวก่อนไปเรามาดูข้าวกันนิดนึงนะ อันนี้นะจ๊ะ พื้นที่ 17 ไร่ที่เราจะ ก้าวเข้าไปสู่เกษตรอินทรีย์เราตั้งเป้าหมายนะ เราไม่ใช่คาดหวังนะ เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะทำเกษตรอินทรีย์ให้ได้ ภายในระยะเวลา 2 ปีนะ แต่ตอนนี้เราขอเป็นเกษตรแบบผสมผสาน อินทรีย์กับเคมีไปก่อนนะ แล้วเราจะค่อยๆปรับเปลี่ยน เราตั้งใจจะให้ ปลอดภัย ทั้งผู้บริโภคและผู้ใช้ แล้วก็ ความตั้งใจจริงๆก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตในพื้นที่ของตัวเองก่อน อันนี้นะ อันนี้ข้างบ้านแม่ก็จะปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้บ้านเราก็จะมีมะนาว มะพร้าว ดอกไม้เล็กน้อยถั่วพลูที่ปลูกใหม่นะ ดูนะพื้นที่มันจะยาวไปอย่างนี้นะ อันนี้นะ ที่พื้นที่ 17 ไร่เนี่ยเราหมักที่ด้วยอะมิโนบราวน์นะ เราให้น้องชายนะ ฉีดพ่นด้วยเป้สะพาย ฉีดพ่นด้วยเป้สะพายหลังไปดูย้อนดูที่คลิปเก่าๆได้เลย เมื่อฉีดทำไมต้องฉีดที่ว่ายังไม่เอารถไถมาไถ ยังไม่เอารถตีเลนมาตีเลน เพราะว่าถ้ากรณีที่มีตอซังอยู่อ่ะเขาเดินเนี่ยเขาจะไม่พุลงไปเขาจะเดินสบาย เพราะเราจะไม่ใช้โดรนเราใช้คนบ้านฉีดเอง จะประหยัดเป็นแบบเป้สะพายหลัง อัตราส่วนก็ไปดูการผสมได้เลยนะ อัตราส่วนที่ผสมก็คือ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกเราตอนเราตีเลนหรือไถที่เราก็ใช้เป็นแบบเจาะ ผสมแล้วก็เจาะรูแล้วก็หยอดก็ได้จะทำด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ให้กักน้ำได้นะ คุณสมบัติของเขาก็คือหมักตอซังหมักวัชพืชหมักข้าวดีดข้าวเด้งตอนเนี้ยข้อดีมันคืออะไรก็คือ เราจะลดต้นทุนในส่วนไหนลดต้นทุนของในการใช้สารเคมีที่จะต้องฉีดคุมฉีดฆ่าตามหน้าของที่เกษตรกรเขาเคยทำกันแบบทำกันมาตลอดเราก็จะมาช่วยแม่เราในเรื่องนี้เราตั้งใจว่าเราจะทำมันให้ได้ ถึงมันไม่ได้ 100% แต่เรามั่นใจว่าเราจะต้องทำให้ได้ คุณผู้ชมดูพื้นที่แถวนี้นะคะ เป็นพื้นที่ในหมู่บ้านของเราดูฤดูการปลูกเขาก็จะปลูก แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ที่ของใครจะพื้นเสมอหรือไม่เสมอ ถ้าเสมอ เขาก็จะทำที่ได้ไวนะคะ แล้วก็จะได้หว่านก่อน แล้วมันต้องขึ้นกับองค์ประกอบหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างด้วยว่าที่ หน้าที่แล้วหรือฤดูการเพาะปลูกครั้งที่แล้วเนี่ย หญ้าวัชพืชข้าวดีข้าวเด้งเยอะไหมต้องมานั่งกำจัดกันในหน้านี้ต้องมีการวางแผนนะคะ การทำนา แต่ส่วนมาก ก็จะเป็น เอ้ย ข้างบ้านใช้อะไรดีใช้ตามการยานู่นยานี่ เพราะว่าเท่า ลองโลกมันลงมันก็จะลงไปด้วยแถบข้างเคียงกันหมดแมลงลงก็จะลงไปมันเหมือนกันหมดค่ะ อันนี้ มืดไปหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูนะ แล้วแต่ว่าวันหนึ่งเราจะมีกี่ EP นะ